คุณมีความสามารถก็จริง แต่เสียใจด้วยนะครับ คุณไม่ผ่านการคัดเลือกงานครั้งนี้ครับ
หนูป้าขอกินข้าวนะป้าหิว ป้าไม่ได้กินข้าวหลายวันแล้ว
งั้นป้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หนูให้
ขอบคุณค่ะ
ป้าคะ หนูก็มีเงินอยู่ไม่เยอะ นี่เป็นเงินสามร้อยบาท หนูให้ป้าเอาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆใส่นะ แล้วก็ลองไปหางานทำดูนะคะ ลองดูว่าจะมีงานไหนทำได้บ้าง
หนูดีจริงๆอ่ะ หนูต้องได้ดีแน่นอน
พวกคุณกลับได้เลยนะคะ วันนี้การสัมภาษณ์งานได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ ทางเราได้คัดเลือกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ ทางบริษัทเราได้รับคุณเข้าทำงานแล้วนะคะ
แต่ว่าฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลยนะคะ
เพราะว่าคุณได้รับการยอมรับจากเจ้านายของเราโดยตรงค่ะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องสัมภาษณ์งานแล้วค่ะ
แต่ว่าจากคนที่สัมภาษณ์เมื่อกี้ ฉันเกรดเฉลี่ยต่ำที่สุดเลยนะคะ คุณพอจะบอกได้ไหมคะว่าเพราะอะไร
เพราะว่าคนจิตใจดีต้องได้ดีสักวันแน่นอน คนจิตใจดีอย่างคุณ มีน้ำใจและรู้จักแบ่งปันผู้อื่น จะทำให้ผู้อื่นเคารพและนับถือคุณด้วย บริษัทของเราต้องการพนักงานที่ดี และเป็นตัวอย่างที่ดีแบบคุณ ดิฉันหวังว่าพวกเราจะช่วยกันอย่างตั้งใจ และพยายามนำพาบริษัทอินนิรันดร์ของเราให้เดินหน้าต่อไปให้ไกลที่สุด
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจันทร์หน้าเจอกันนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูดีจริงๆอ่ะ หนูต้องได้จริงแน่นอน